บ่มันอีหยังนี่ตำบักหุ่งเทเลยเนาะจ้าเนาะ จวกโอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องได้เวลาขวดครกเลยบัดทีนี้ เสียงขวดครกนะ โอ้พี่น้องเอ้ย ขวดออกมันหมด ว่าถ้าเลียได้นี่เลียเลยได้สิบอกให้ บ่ โอ้พี่น้องเอ้ย เกลี้ยงตับ สตอห้อยเนาะ มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่กินกุ้งใหญ่ มื้อนี้ ยายชมพู่จะมาสูบเส้นโชว์โอ้โอ้ละนอ สูบเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าขนมเส้นยายชมพู่โชว์เออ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  สูบเส้นกับตำมักหุ่ง มันข่อยบ้าหรือพวกเจ้าบ้าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดเก้าอี้ก่อน จัดเก้าอี้ดีๆก่อนนะคะสวัสดียี่ดอก ใจเย็นๆ สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่ จ้าคอยก็สบายดีอยู่หิมะสูบเส้นมาที่นี่บ่ได้เวลาสูบเส้นแล้ว สูบเส้น แบบว่าสูบแบบ ให้โลกลืมเลย เชียบสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน ดื่มนม อัน บำรุงแคลเซียมบำรุงกระดูกมีแฟนคลับว่ายายไม่มีหรอกดื่มนมบำรุงกระดูกว่าสันว่าเอาไปไว้บ่มีบ่ โอ้ยก็รู้จักศึกษาแน่มันภาษาแพทย์ภาษาหมอเพิ่นนั่น แล้วไปหาหมอน่ะเวลาเขาเฒ่ามากกระดูกเขาบ่ค่อยดีกระดูกกระเดี่ยวมีแคลเซียมนะเสียเขาก็ดื่มนมมันสิได้เพิ่มแคลเซียมสิได้มีแบบว่าแคลเซียมเสริมพลังเสริมกระดูกเขาสินะเว้ยเห็นบ่แล้วก็มีแฟนคลับบอก ขอถามหน่อยทำไมมึงผู้หายแท้เอ้าก็มันบ่ผู้งามกับผู้หายเท่านั้น มีสองอย่าง มันบ่ ผู้งามกับผู้หายว้า ถามอะไรแบบโง่ๆเออพี่บ้าบ่นี่ล่ะมันผู้งามแบบ original ผู้ให้ก็แบบ original บ่ต้องไปเสริมแต่งอีหยังบ่ เออ นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะผัวฮักผัวหลงเอ้ยอย่าสะโง่หลายถามหยังก็ได้เออ ทำไมผู้หายจังเอาก็มัน บ่ผู้งาม มันบ่ผู้งามกับผู้หายทุกตัวมันมีสองอย่างก็โอ้ยหาแดกดังเอ้ยมีสมองก็คิดไม่เปลี่ยนแม่นบ่ เออมีแฟนคลับว่ายาย ทำไมยายด่าในทักแทรกน่ะทักแทรกน่ะด่าเจ็บจังเอา ห้าขวามึงเอ้ยอุ้ยบ่ได้แห้งเดี๋ยว <laughs> ได้แห้งเดี๋ยว Facebook กับ YouTube ได้ยินห้าขวามึงเอ้ย มึงทักแทรกมาหากูมึงมาด่ากูกูก็ด่ามึงกลับมึงตัว เว้ย บ่แห้งบ่ได้เดี๋ยว YouTube Facebook พอได้ยิน <laughs> เป็นบ้าที่ทักแทรกมาหาเขามาด่าเขาเพราะว่าเขาด่ากลับเครียดเอายายผู้ด่าเจ็บเด้อจะบอกให้ด่าตรงๆเลยว่าต้องอ้อมค้อม โดนยายชมพู่ด่าต้องหับให้ได้แล้วมันเอาคำด่าของยายชมพู่ไปโพสต์ สิงุดดิแม่นบ่แต่ของทักแทรกมาหาเขามาด่าเขาก่อน เพราะเขาด่ากลับวันนี้เอาโพสต์ของเขาไปโพสต์ประจานเว้ยกูสิงุดดิแม่นบ่กูบ่งุดเด้อกูบ่อายคนพร้อมกูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดมึงมาด่ากูก่อนกูก็ด่ามึงกลับตัวเนาะ ว้า บ่ ก็สั่นภาษีว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามสิมึงว่า มึงด่ากูกูก็ด่ามึงบ่ ด่าในคลิปกินบ่ว่าด่าโลด <laughs> แต่ว่าก็ทักแทรกมาด่านี่มึงโดนรอดูดีแก่งตีนหาเสี้ยนนั่นบ่ หาความเอ้ย ตาแห้งบ่ได้ <laughs> แต่ YouTube Facebook บ่ได้ยิน ได้ สมกัน ถ้ามึงแน่จริงนะ มึงก็ต้องเอาโพสต์อันที่มึงด่ากูนำมาโพสต์ประจานเจ้าของบ่แม่นเอาโพสต์ตั้งแต่เวลากูด่ามึงมาโพสต์ประจานกูกูบ่อายเด้จะบอกให้กูบ่ได้ด่ามึงก่อนเด้มึงด่ากูก่อนเด้ กูก็จัดให้เต็มแล้ววะดูดีมึงแกล้งตีนหาเสียงไหมบ่ <laughs> กูนั่งกินอยู่งั้นกูดีๆ กูนั่งเฮ็ดกินอยู่ดีๆอยู่ดีเม็ดเสร็จปิ้งปิ้งขึ้นมาวันนี้แหมมาด่าเขาแหมเว้ยกูก็ด่ากลับแล้วเนาะหาขวบมึงเอ้ย หาเด็กดังมึงเอ้ยอีโวก ใจก็ อันนี้ใคร มา พี่น้องมันแซ่บ มึงนี่นะ มึงนี่หมายถึงว่าคนที่มันด่าจะพูดเขียนขอความมาด่า ได้ตอบแทรก ความ มึงนี่นะ มึงบ่กล้าประจาน คำที่มึงด่ากู มึงย่านเจ้าของอายมันบ่แต่มึงประจานกูได้มันบ่ คนที่อายก็คือมึงเด้บ่แม่นกูเด้กูอยู่เฮียนกูซื่อๆเด้ มึงเขียนแสงมาด่ากูกูก็มีสิทธิ์ด่ามึงกลับเห็นบ่ เป็นซั่นเด้ เห็นบ่ ปฏิโท เล่นกับของแข็งบ่พุ่นน่ะบ่สตอนนอแรกพุ่นน่ะ มึงแกงกินหาเสียนเองแล้วเวลากูด่ามึงมึงก็เครียด ยำกัน มึงเขียนแทรกมาด่ากู กูด่ามึงกลับมึงก็เครียด มันมึงบ่คิดติเวลามึงด่ากูกูบ่เครียดติ มึงก็คิดได้ไหมสมองมึงเวลามึงด่ากูมึงก็ยันกูเครียดได้ไหม พอเวลากูด่ามึงมึงก็เครียดดิ้นแทะแทะแทะโอ้ย เป็นบ้า กูว่ากูเป็นบ้าเหรอมึงบ้ากว่ากูได้นี่ <laughs> เห็นปะเขาอยากกินกินโซ่อยู่บ้านเขาอยู่เงี้ยเขาจะของไม่เดือดร้อนวะนี่แม่กินก็กินของเขาเขาไม่ได้เอาของเจ้าของมากิน เป็นบ้าไม่เดือดร้อนแทนคนอื่นเนาะเขากินแซ่บกินนัวเห็นปะ มันเลิศสมันแตนได้ดูนี่ คุยตำหุงข้าวยังไงพุ่นน่ะโบ้พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งมันสิให้เบิ่งพุ่นน่ะ สิสูบสินโซ่ได้บัดทีนี้โบ้ คันที่ทักแฝกมาน่ะทักแฝกมาซื้อลอตเตอรี่มันได้สิร่ำสิรวย ซื้อลอตเตอรี่นะเพื่อนถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่มันก็สิร่ำสิรวยสิมีอยู่ดีกินแซ่บตัวมันแม่นทักแฝกมาด่าเขามึงเป็นบ้าบ่ เลิศ มึงจับพ่อใหญ่เห็นปะ เห็นงานนั่น ลงรถอ่ะเปิดประตูออกเปิดประตูออกรู้สึกว่าเป็นกัน เขายุบมาเหมาะแม่ของเขาอย่างยายชมพู่เขาคือยายชมพู่ เขายุบมาแม่ของเขา เขาขายเลข เขาขายขนมเปี๊ยก เขาขายขนมเส้นเขาขายความสามารถกินโซ่ แดกโซ่แดกแบบไหนให้มันอุบาท มา ไม่อิสาเขา ไม่เป็นเดียดเป็นหลอดน้ำเขาหาความเอ้ยหาความเอ้ยลาแห้งอะไร ลืมไป ถามดาแห้ง เดี๋ยวเฟซบุ๊กกับยูทูบเป็นอย่างนี้บ่ดี